ฟ้าไปแล้วนะ พี่คิดจ๋าช่วงนี้นะหลายพื้นที่น้ำท่วมมากเลยเป็น
ครับ
จันทบุรียังไงบ้างคะ
ห่วงสวนทุเรียนพี่มากเลย
ผมท่วมไปเมื่อสักสองเดือนที่แล้วครับแต่ว่าท่วมแค่แบบเป็นเป็นทางน้ำผ่านอยู่แล้วเพราะว่าเรามีคลองธรรมชาติ
อืม
ก็ท่วมแค่ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
จำได้ว่าพี่เคยเกิดปัญหาแบบนี้มาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ก็
น้ำที่น้ำมา
ท่วมทุกปีปีละวันเพราะฝนพอมันอั้นจริงๆน้ำก็ล้นเขื่อนออกมา มันก็จะลงมาข้างล่างแล้วมันก็ต้องมาผ่านที่เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้คือพี่มีวิธีเตรียมการไว้แล้ว
มีอยู่แล้วครับคือน้ำน้ำไม่เคยขาดอยู่แล้วครับที่ที่ที่ก็ถือว่าโชคดีครับ
อืมโชคดีคือปีนี้ก็เลยไม่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยเลย
ไม่ผมไม่รับผลกระทบอะไรครับครับ
อืมโอเคโชคดีมากอ่ะเห็นก่อนหน้านี้พี่เคยโพสต์เรื่องของมิจฉาชีพ
ใช่โหดร้ายมาก
อ่ามันเป็นยังไงบ้างยังไงพี่
ก็ตอนนี้ก็มีมิจฉาชีพนะครับก็น่าจะเป็น ไม่รู้ อยู่ที่ไหนเหมือนกันแต่ว่าเขาแบบปลอมแปลงเพจก็คือแบบว่าแอบอ้างว่าเป็นสวนสวนคุณชาคริตว่าทุเรียนชาคริตจัดโปรโมชั่นขายทุเรียนลูกละร้อย แล้วก็โอนไปเข้าบัญชีซึ่งเป็นชื่อบัญชีส่วนบุคคล
อืม
ซึ่งทางบริษัทเราไม่มีคือทางร้านของเราเนี่ย คือขายขายที่ add ไลน์เขยจันทร์เท่านั้น Facebook ก็มีแค่บักโพแย้มนามคืออันอื่นเนี่ยไปใช้ชื่อเราแอบอ้างแล้วไปบอกขายทุเรียนลูกละร้อยจัดโปรโมชั่น boost post คือตอนนี้ได้เงินจากลูกค้าที่ที่เขาเรียกว่าเสียรู้เนาะนะครับผมได้ไปเยอะมากได้ไปเยอะมากเพราะฉะนั้น ผมก็พยายามที่จะเตือนแล้วตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับผมก็คุยกับตำรวจแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
มูลค่าที่เสียหายเยอะขนาดไหน
หลายสิบล้านครับ
โห
หลายสิบล้านนะที่ได้ไปเนี่ยประมาณสี่สิบห้าสิบล้านได้แล้ว โอ้โหพอเป็นสิบเพจเลยพอพอเหมือนกับแบบว่าใช้เพจใช้เพจนี้อิ่มละ ปิด แล้วก็เปิดใหม่ทันทีปิดแล้วเปิดใหม่ทันที ใช่แล้วก็ต้องต้องคอยตาม track เขา
อันนี้เป็นปีอันนี้เป็นแบบปีเดียวใช่ไหมคะหรือว่าแบบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆของแต่ละ
เรื่อยๆ ไอ้ที่ผมบอกว่าประมาณแค่ สิบกว่าวันก็ไปยี่สิบล้านแล้วอ่ะ
โอ
เท่าเท่าที่เช็คทั้งหมดเนี่ยคือที่จากปลอมแปลงเป็นเป็นทุเรียนของชาคริตเนี่ย
้ อืม
ได้น่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบแล้วนะปัจจุบันนะ
อืม
ยังไม่รวมกับ อันอื่นที่เขาปลอมแปลงไปเป็นเจ้าอื่นด้วยเพราะนี่เราก็แค่ต้องตรวจเช็คจากที่เขาได้ไปในฐานะแอบในการแอบอ้างเป็นตัวเราอะไรเงี้ยแล้วคนชอบถามว่าดำเนินการหรือยังทำไมถึงไม่ดำเนินเราดำเนินการอยู่ครับแต่ว่าขั้นตอนมัน มันไม่ใช่ง่ายๆแล้วที่สำคัญก็อยากให้คนที่เป็นผู้เสียหาย มารวมตัวกันเพื่อไปร่วมแจ้งความด้วยกันเพื่อให้มันเปิดเป็นคดีได้เพราะทางของผมเนี่ยของผมมันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ข้อแอบอ้างในเรื่องของการใช้ชื่อเสียงแต่ผมไม่ได้ถูกหลอกเงินไปนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนเรียนเรียนผู้ผู้ที่เสียหายในเรื่องของคนที่เป็นลูกค้าที่โอนที่ถูกเขาหลอกแล้วโอนไปคุณต้องแจ้งความนะครับบางทีเงินไม่กี่ร้อยบาทที่คุณคิดว่า ไม่อยากเสียเวลา รวมๆกันเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่มันมีตั้งแต่มีตั้งแต่สามร้อยจนถึงสี่ห้าพันต่อคนก็มีแต่ว่าบางคนด้วยความที่แบบไม่อยากเสียเวลาเขาได้ไปจะเป็นร้อยล้านแล้วอ่ะจากการจากการที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ตรงนี้ก็ต้องมาช่วยกันคือคือปล่อยให้ทางเราทำอยู่ฝ่ายเดียว มันมันมันเราทำได้แค่ถึง อ่าเขาเรียกว่าระดับหนึ่งในเคสหนึ่งเราไม่สามารถไปฟ้องแทนคุณได้เพราะเราไม่ใช่ผู้เสียหายในเรื่องของการที่โอนเงินแต่เราไปแจ้งตำรวจได้ว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้สิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือเราระดมผู้เสียหายหลายๆคนมาแล้วเขาก็มีที่มาก็มีโอ้โหน่าสงสารมากบางคนเขาเก็บเงินมาแล้วเป็นแฟนคลับแล้วมาซื้ออ่ะนึกออกไหมแบบว่า
อ๋อ
มันแย่มากเลยแล้วแล้วแล้วก็อยากให้หลายๆคนที่ที่ที่พอที่จะ มาแจ้งความได้ก็มาแจ้งความกันเพื่อให้มันให้มันเปิดคดีขึ้นมาได้
อย่างอย่าง อย่างอ่ะอย่างในกรณีที่ถ้าสมมติว่าจะจับตัวผู้ที่กระทำได้พี่คิดสามารถฟ้องร้องไอ้คนนั้นได้ไหมคะ
ตอนนี้คือที่ผมผมที่บริษัททำอยู่เรายังไม่ได้ถามว่าเราจะไปได้ถึงขั้นไหนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราตั้งใจที่เราไป ที่กองปราบไปคุยไปอะไรมาหลายๆวันหลายๆครั้งเนี่ย ก็คือไปเพื่อประชาชนนี่แหละประชาชนที่เสียเงิน ให้กับเขาไปอ่ะที่ที่ถูกเขาหลอกไปโอนเงินไปก็ไม่ได้ของอะไรเงี้ยเราก็อยาก เราก็อยากที่จะจับเขาให้ได้เพราะว่าเพราะว่ามันมันเสียหายเนาะ ตรงเนี้ยมากกว่ากว่าที่เรามองว่าตัวเราเสียหายคือมันกลายกลายเป็นเราใช้ชื่อเราไปทำความเสียหายอ่ะแต่ว่าอันนี้มันเคลียร์กันได้ไงใช่ไหมแต่ว่าแต่คนที่เขาโอนเงินไปแล้วอ่ะ มันไม่ได้กลับมาแถมโดนด่ากลับอีกโอนไปปุ๊บเขาบล็อกเลย แล้วก็พูดจาหยาบคายมากเลยในการตอบกับกับคนที่ไอ้นั่นไปอะไรเงี้ย
มาจาก
ตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้พอรู้ตัวคนร้ายบ้างหรือยังคะพี่ชาคริต
อันนี้ก็อยู่ในกระบวนการครับก็อยู่ในกระบวนการก็ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของของทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาก็กำลังทำทำกันอย่างเต็มที่ครับ
ยังมียังเห็นอยู่ไหมคะ
คือคือก็ยังมีคนโดนอยู่คือ บางครั้งอันนี้เราก็ต้องบอกบอกบอกกับคนที่เล่นโซเชียลด้วยเนาะกับกับลูกค้าของเราเองที่เป็นแฟนคลับเองก็ดีคือ บางครั้งคืออ่านเวลาอ่านเข้าไปในข้อความหรือเข้าไปในเพจอาจจะต้องอ่านละเอียดนิดนึง ผมก็เข้าใจว่าแบบว่าโหเขาดูดทุกอย่างที่เป็นบักโพไปใช้หมดใครดูใครก็ต้องคิดว่าเป็นของเราแถม boost post มากกว่าเราด้วยอ่ะเพราะเราเองเราเป็นคนไม่ใช่ hard sell เรื่องการขายของอันนี้โห boost ทุกวัน boost ทุกวัน มันก็ทำให้คนเข้าใจผิดได้ใช่แต่ว่า บางทีอาจจะต้องอ่านข้อความข้อความสักนิดนึงก่อนว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าว่าเริ่มมีคนเข้ามาติมามาเข้ามาท้วงหรือเปล่าว่านี่เป็นมิจฉาชีพไหมอะไรเงี้ยอาจจะต้องอาจจะต้องละเอียดขึ้นกว่านี้นิดนึงส่วนคนถามว่าอ้าวแล้วจะซื้อจากช่องทางไหนก็บอกอีกครั้งว่า มีแค่ add ไลน์เขยจันทร์เท่านั้นที่เราขายของนะครับ add ไลน์เขยจันทร์ใน Facebook Fanpage ต่างๆ ไอ จี เราไม่เคยขายของผ่านทางนั้นเลยกับอีกอันนึงก็คือ Prit Shop ที่ขายแซลมอนแค่นั้นเองแล้วจะต้องเป็นชื่อชื่อบริษัทเท่านั้นเป็นชื่อบริษัท Body House แค่นั้นเองเราจะไม่มีชื่อชื่อบัญชีส่วนบุคคลเพราะเราทำเป็นบริษัทอยู่แล้วนะครับมีแค่บัญชีเดียวเท่านั้นสำหรับเขยจันทร์ส่วน ส่วนของคริสช็อปก็เป็นคริสช็อปครับ
อืมโกรธคนที่ทำไหมพี่คิด
ฮะ
โกรธคนที่ทำไหมที่แอบอ้างทำไหมแบบ
โหโกรธจนคนมันพูดไม่ออกอ่ะคือแบบโหเราเอาเอาแค่มองมุมตัวเราเองนะเห็นภรรยาเราเห็นทีมงานเห็นน้องๆทำงานกันแทบตายตอบลูกค้ากันอะไรกันกว่าเราจะเลี้ยงสวนเรามาได้กว่าลูกจะออกจะให้ผลผลิตเจอกับภัยธรรมชาติเจอกับอะไร อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
เออแล้วเราแบบแล้วก็แล้วก็
เปิดอะไรอย่างเงี้ย
คือบางทีถ้าแอบอ้างไป แล้วจ่ายไปแล้วคุณยังส่งของให้เขาเนี่ยมันยังโอเคนะ
อืม
เข้าใจไหม
อืม
แต่นี่คือคุณไม่ได้ส่งของให้เขา
มิจฉาชีพอืม
แล้ว logic คือทุเรียนลูกละร้อยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ชาตินี้ชาติหน้าก็เป็นยังเป็นไปไม่ได้อยู่
อืม
นึกออกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกทุกคนด้วยว่า ต้องมีสติมากๆบางทีเข้าใจว่าของบางทีบางคนแบบเฮ้ยโปรโมชั่นดีนะว่าเราจัดโปรโมชั่น แต่บางทีก็ต้องคิดถึง logic ว่า
มันไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้อยากทำอยากทำอะไรผมยังมานั่งคุยคุยกับภรรยาเลย โอ้โห ถ้าทุเรียนมันลูกละร้อยได้จริงๆนี่
อืม
โห ดีทั้งสำหรับเราดีทั้งสำหรับผู้บริโภค แต่มันทำไม่ได้จริงๆมันยังทำไม่ได้จริงๆใช่
อ่ะหนูมีอะไรเพิ่มไหมลูก
ครับ
ใช่ค่ะว่าส่วนตัวพี่ชาคริตแล้วได้ได้ติดต่อไปทางมิจฉาชีพไหมคะว่าแบบเออเรา เรา
ก็มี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 น้องๆก็คือเข้าไปคุยก็เข้าไปไอ้ก็เข้าไปคอมเมนต์เลยฮะว่าอย่าทำแบบนี้เลยมันไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ลบคอมเมนต์แล้วก็บล็อก ก็ตอนนี้คนที่บ้านผม รู้สึกเข้าไปเข้าไม่ได้เขาจะบล็อกก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่ที่ทิ้งเอาไว้ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของของน้องผมซึ่งเป็นซึ่งเป็นคนดูแลผม มันทุกอย่างคือให้เบอร์จริงแล้วลูกค้าก็โทรมามาเรียกร้องกับเราก็ จนมีคนถามว่าเห็นไม่ทำอะไรเลยอย่าบอกนะว่าคุณชาคริตเป็นคนทำเอง
โอ้ตายแล้วไปกันใหญ่
โอ้โหไปมันไป ไปเบอร์นะแล้วคือแบบโอ้จะบ้าคือแบบ มันแย่มากแล้วอย่าคิดอย่างนั้นเลยคือผมไม่มีทางหรอกผมทำงานสุจริตขนาดนี้แล้วเราก็ตั้งใจทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะอ่ะขอบคุณนะคะพี่คิดค่ะ
ครับ ครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่คิด สิบกว่าเพจ พี่พี่คิดคะสิบกว่าเพจนี่คือคนคนเดียวไหมคะ
อืม
เสร็จแล้ว
เจ้าเดียวเนี่ยตอนนี้
เลยเสร็จพอดีเลยโอเค
ผมว่าเป็นยี่สิบสามสิบเพจที่มันเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด
อ๋อแต่แต่คือคนคนเดียว
อืม
แต่เวลาเปิดทีตรงกลุ่มเดียวกันเปิดทีก็แบบเปิด
ที่ทำ
น่าจะเป็นขบวนการ
เปิดห้าเพจใช่เป็นกระบวนการ
เป็นคนไทย
น่าจะคนไทยนะน่าจะคนไทยนะเพราะแบบว่ามีคนมีคนโอนเข้าไป แล้วแบบว่าแล้วรู้ตัวก็ไปบอกทำไมคุณถึงหลอกแบบนี้เอาชื่อชาคริตคุณมาใช้แบบนี้ทำไมคุณโกงคนรู้สึกบ้างเหรอมันตอบว่าอะไรแล้วทักมาทำพ่อมึงเหรอ
โอ้โห
ก็น่าก็น่าจะคนไทยก็น่าคือแบบว่าด่าหยาบคายมากอ่ะ
โดนมากี่ปีแล้วครับพี่กิน
ปีนี้ปีนี้ปีที่แล้วปีที่แล้วยังเบาแต่ว่าปีนี้สามเดือนที่ผ่านมานี่คือแบบ
ปีปีเดียวปีที่แล้ว
ฮึกเหิมนะ
โหดซึ่งตอนนี้ทุเรียนมันไม่มีแล้วทุเรียนหมดไปแล้วหมดไปของจันทบุรีทุเรียนนี่หมดไปตั้งแต่เดือนเดือนมิถุนาแล้วไม่มีแล้วครับผมแล้วทางเราก็ไม่ได้เอาทางเอ่อเขาเรียกเราไม่ได้ขายทางทุเรียนทางใต้ด้วยเราคือถ้าเกิดภาคตะวันออกระยองจันทร์ตราดเนี่ย หมดแล้วเพราะฉะนั้นเป็นของเขยจันทร์คือก็ต้องรอปีหน้าใช่ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะฝั่งนู้นก่อนจ้า
ครับ
ค่ะ
โอเคฝั่งนี้จ้ะพี่คิดจ้ะหนึ่งสองสามอ่าอีกทีนะคะพี่คิดหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ
ครับ ครับ
พี่ได้เลยนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ครับ
โอเคค่ะพี่คิดค่ะกล้องนี้ค่ะ
อ่ะพี่กล้องนี้นะคะขอเต็มตัวอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับครับ
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ